สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ <coughs> เป็นบรรยากาศโบสถ์เก่าแก่นะคะ ก็ยังเป็นในช่วงยังล็อกดาวน์อยู่เนาะโบสถ์ก็ยังไม่ให้คนเข้ามาทำพิธีกรรมอะไรค่ะ ก็ยังเป็นเงียบสงัดก็สงบดีนะคะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ของศาสนาคริสต์ของคนแถวเนี้ยค่ะ เขาจะมาทำพิธีกรรมกันที่นี่ ก็พามาเดินชมบรรยากาศ บรรยากาศค่อนข้างเงียบสงัดมาก ก็หลังจากที่ล็อกดาวน์เนาะ2 เดือน 3 เดือนก็เขาไม่เปิดให้คนเข้า วันนี้ครูแซนดี้ไปดูก็ยังไม่เปิดให้คนเข้ายังเงียบๆอยู่ เพราะว่าเป็นการทำกิจกรรมที่ใช้หลายๆคนมารวมกันเนาะก็เลยว่าเขายังไม่เปิดให้ทำการ พามาอัปเดตบรรยากาศ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบเหมือนถ้าเป็นทางศาสนาพุทธก็จะเป็นวัดเนาะก็จะเงียบสงบ บาทหลวงก็จะไม่เห็นมีอยู่ในนี้ สวยงามมากค่ะ เงียบสงบสวยงามก็มาเดินดูบรรยากาศว่าเขาอัปเดตไปถึงไหนกันแล้ว ประมาณนั้นค่ะ ก็มาเอาบรรยากาศมาแบ่งปันพวกเรา <coughs> งามสวยเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่นี่ คือเขาก็เหมือนคล้ายๆบ้านเราเป็น ถ้าบ้านเราก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าปราสาทหินเนาะประมาณนั้นเก่าแก่ ก็จะมีรูปพระเยซูติดอยู่ ก็อาเมน โอเคค่ะ มารับชมบรรยากาศเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณคนที่มากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ